สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ มาเบิ่งกับข้าวเฮามื้อนี้มีหยังกิน แม่ซ้อม มีหยังกิน
สวัสดีค่ะพี่น้อง ตำบักถั่ว ต้มปลานิล ใส่ผักกะแยงพี่น้อง
เบิ่งตำบักถั่วเฮา ปะโต ต้มปลานิล ใส่ผักกะแยง ต้ม
แซ่บแฮง
ต้มส้ม ต้มส้ม หมูทอด
แซ่บแฮงพี่น้อง
แซ่บๆ นำกัน แซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินนำคือเก่าคือเดิมล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เอ้ย
ผักไผ่ผักพี่น้อง
ผักกูด ผักขา คักขนาด คักขนาด พี่น้องป้องไป คำว่าเบิ่งมาแย่งกะอยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ คอมเมนต์ติชมแหน่ว่าเป็นแนวใด แซ่บคือเก่าคือเดิม เบิ่งต้มปลาเฮาหั่นล่ะ ผักกะน้ำขาวจูนโลดเว้ย ผักกะแยง
แยงหอม
ๆ ตำบักถั่วเฮาบัด เบ้ย คักขนาด คักขนาด
ซดน้ำรองคอพี่น้อง
ซดน้ำโคกๆ ฮ้อนๆ มีแฮงยาวๆ บ่หลายยายห่างละบัด กินข้าวนำกัน
เดี๋ยว
สวัสดีพี่น้องเป็นทางการ
แซ่บพี่น้อง
ซดน้ำโคกๆ ดึงหูออก อีออก อีออก
แซ่บแฮง เอาหยังมาแลกกับๆ
สดร้อนๆ สดร้อน
จะสดร้อนๆ มาใหม่
ๆ ต้มปลานิลใส่ผักกะแยง อร่อยขนาด
แซ่บเนาะ
มันตำบักถั่วแบบ
แซ่บ แซ่บปะ เมนูบ้านๆ แต่แสนอร่อยพี่น้อง ก็ผมมากินดอกปลา แล้วแต่ค่ะ
ไปนำกันได้ ข้อยมากินปลา <laughs> ข้อยมากินตอน นี่สมมากินแต่น้ำ มานั่งต้มน้ำไปนั่งก่อน ใส่ผักกะแยง
มันก็บ่แม่นดอกเว้ย อันนั้นก็แม่นเนาะพี่น้อง ก็ต้องน้ำต้มปลา ต้มไก่ ต้มหมู เป็นซั่นตั๊ว อันนั้นเฮ็ดบาปกันพะโล้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นแต่ว่าก็ได้
ผักกะแยง ผักกะแยง
พี่น้อง ก็ จะบอกใครเชียว
อ่า เนี่ยแตกสัตว์ออกเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นจากไร่จากนามาลกกาลกเกลือมาเว้ยสดหน่อยๆ จังสิแซ่บพี่น้อง
ตกแต่งยังตอนนี้
ลกกายังมันแรงเนาะ แบบนั้น
เขาก็เกี่ยวแหละ
เออ ทำนี่แหละ เขาเจ้าปลูกบ้านยังดำอยู่ มันหลาดอก ดำไม่เข้าหรอก ถอดข้ามือเลยพี่น้อง สู้พี่น้องฟังไปครับ ตำบักหุ่ง ก็ตำบักหุ่งมานะ ตำบักถั่ว กินกับหมูทอด บักเขืออ่อนๆ สุดยอด
มีแฮง
อันนี้ขาวๆ ลวก
ผักกะแยงนะ
ลักษณะ มันหัวใหญ่ๆ มันก็น้ำไป
เกษียณจะไปอยู่พักปลูกผักขะแยงขายพี่น้อง เสียงกัน
นี่ครับ
อ๋อ
เอามาซุปอีกครับ
ซุปเนาะ มื้ออื่นซุปมันนะ ตอนสาย
ซุปเนี่ยจะมา
ซุปบ่ได้บ่มีหอม
เขาจะนอน ครับ บ่ให้ตักข้าวให้ส่ำนี้ก็ทำท่ามาให้คือ
เผ็ดเลยพี่น้อง
บางหัวปลานิล
มาเอาอีกบ่
บ่
ห่อข้าวกับหมูทอด แต่บ่คิดอยาก บ่กิน กินอาหารญี่ปุ่น
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้โห หยอดๆ หยอดๆ ลองให้กินเบิ่งเด้อ แกงปลานิล ใส่ผักกะแยง
ตำบักถั่ว เผ็ดเลยพี่น้อง
ปรุงรสตามใจชอบ
บ่มีหยังคงที่ ไปนะ
มันเป็น เดี๋ยว
มันเผ็ดเหรอ
ไปแล้วครับ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คอมเมนต์ติชมหน่อยเด้อพี่น้องว่าเป็นแนวใด แซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินนำคือเก่าคือเดิม